ไปลอง Heyday AI ที่ช่วยคุณจำทุกเรื่องและตอบคำถามให้คุณตลอดชีวิต เรียกว่าเป็นสมองที่ 2 ของคุณได้เลย ชีวิตมนุษย์อย่างเรา 1 วันนะครับ เรารับข้อมูลมหาศาลมาก ๆ เลย เปิดเว็บไซต์หลายสิบเว็บ เช็คอีเมลตลอดเวลา เข้า Notion ประชุมผ่าน Zoom Meeting มีข้อมูลให้เราต้องจำเยอะไปหมด แน่นอนสมองของเราไม่สามารถจำมาได้หรอกครับ Heyday เป็นเหมือนสมองที่2เนาะที่แค่เรา search Google แล้วเลื่อนผ่านเว็บไซต์ที่น่าสนใจนะครับ กดเข้าไปอ่าน เปิดไฟล์ใน Google Drive จดโน้ตลงใน Notion ประชุมผ่าน Zoom Meeting Heyday จะจำให้เราอัตโนมัติครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะถามอะไร เราแค่พิมพ์ถามลงไป มันจะดึงข้อมูลทั้งหมดที่เราเคยผ่านมาในชีวิตกลับมาให้เราเลย ไปลองดูข้างในกัน วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ มันจะเป็น browser extension ติดตั้งไว้ใน Chrome Firefox และมี Safari ด้วยนะ Safari ใน iPhone ก็ใช้ได้ด้วยนะ และนอกจากนี้เรายังสามารถผูก Google Account ผูก Gmail ของเรา ผูก Notion ลิงก์ Zoom หรือ Evernote และ Dropbox ได้ด้วย ทุกครั้งที่เราเปิดไฟล์นะครับ หรือเราค้นหาข้อมูลอะไรบางอย่างผ่านโลกอินเทอร์เน็ต Heyday จะจำมันเอาไว้ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออก เราแค่กดหน้า AI Assist ครับ แล้วถามไปเลยว่า ช่วย summary ช่วยสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเวิร์กช็อปที่ผมไปสอนให้กับลูกค้าหลาย ๆ เจ้าหน่อย อ่ะ ชื่อคอร์สก็จะโผล่มานะครับ วันเนี้ยคอร์ส Generative AI Thought Fusion เนาะชื่อคอร์สที่ผมสอนให้กับองค์กรต่าง ๆ นะครับ เป็นคอร์ส1วันนะครับ ที่ develop by Best Playhouse เนาะในคลาสมี hand on game based learning ด้วยสอนโดยชื่อของผมนะครับพิเศษเพชรน้อยเนาะเป้าหมายคือการต้องการ transform participant mindset ประมาณนี้เนาะแต่ความน่าสนใจคือด้านขวาครับ ด้านขวาจะโชว์ซอสที่เขาดึงมา บางอันเขาจะดึงมาจากไฟล์ใน Google Drive เนาะแล้วหยิบ recent file หรือไฟล์ที่ทำงานล่าสุดออกมาไว้หลักๆนะครับ บางอันมาจาก Gmail โอเคไหมบางอันมาจาก Google Drive นะครับ บางอันเอามาจาก Forbes นะครับที่ผมกดเข้าไปอ่านเพื่อ research ข้อมูลเนาะ นอกจากนี้เรายังสามารถถามเขาต่อได้เกี่ยวกับข้อมูลที่เราต้องการถามเพิ่มเติม เขาก็จะไปดึงข้อมูลจากทุกไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับในสารระบบชีวิตเราหยิบมาตอบให้ ช่วงนี้สนใจว่า AI สามารถมาช่วยทำให้ human learning ได้ดีขึ้นยังไงได้บ้างนะครับ บทความผมก็จะอ่านประมาณว่า AI มาช่วยในการทำ literature review หรือการอ่าน research ได้ยังไงบ้าง พอเปิดเข้ามาเสร็จหุยอีนี้น่าสนใจ มันจะมี Heyday อยู่ข้างๆนะครับ เรากด add topic นะครับ ผมสร้างเป็นเหมือนโฟลเดอร์เก็บไว้แล้วชื่อว่า research with AI นะ กดไปเสร็จมันจะ add to topic เนาะ กดเข้าไป topic แล้วยังไงต่อครับ จริงๆ แล้วถ้าเรา connect app เช่น doc ไฟล์อีเมลอย่างเงี้ย มันก็จะโผล่สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับบทความนี้มาให้อัตโนมัติเลยเนาะ เซฟเสร็จเรียบร้อยครับ เรามาหน้า topic เนาะ เรากดเข้าไปครับ เราจะเห็นบทความทั้งหมดที่เราเซฟเอาไว้ มีช่องโน้ตให้เราสามารถพิมพ์โน้ตเพิ่มเติมได้เนาะ แล้วยังไงต่อ มันก็เป็นแค่เว็บ bookmark หรือเปล่าครับ เราสามารถ add content ต่อได้ ความน่าสนใจของการ add content คือ พอเราเห็นปุ๊บ อันนี้เรายังไม่ได้ add เข้าไปเลยเนาะ มันก็จะแนะนำขึ้นมานะครับ เรากดตรงนี้ไปเลย แล้วกด add select นะครับ เว็บที่เราเคยเข้าไปอ่าน แต่ยังไม่ได้เซฟเข้ามาอยู่ใน topic นี้นะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมา หลังจากนั้นยังไงต่อครับ สิ่งที่ทำได้ครับ กด ask ครับ ช่วย summary how to research and learn Better with AI เนี่ยครับเขาก็จะไปอ่านข้อมูลจากไฟล์ที่เรา add ลง topic นี้เนาะแล้วสรุปมาให้ว่า identify relevant paper ก่อนเนาะหลังจากนั้นตืดตืดตืด data collection and analysis นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือจะดึงข้อมูลจากด้านซ้ายเนี่ยออกมาให้ แถมมีฟีเจอร์ write ด้วย กดไปที่ write นะครับ เข้ามาหน้า write นะครับ เราพิมพ์ topic ไปเนาะว่าเราอยากจะเขียนเรื่องอะไรนะครับ เขียนว่าโอเคให้มีนะครับ หลังจากนั้นครับมันจะ generate outline อัตโนมัติ เราเลือกไปเลยว่าโอเคเป็น blog post ละกัน โอเคไหมกับ topic พวกนี้ถ้าโอเค improve session ทีละ session เนาะเขาก็จะเขียนมาให้ทีละ session นะครับ ถ้าไม่โอเคกด regenerate ได้ เรากดดูซอสได้เนาะเขาก็จะอ้างอิงซอสมาให้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาซอสพวกนี้กลับมาเขียนได้ด้วยนะครับ approve ไปให้หมดนะครับ เจอ topic แล้วทำยังไง generate blog post ครับ ไปกันเลยเห็นไหมจากแหล่งอ้างอิงหรือบทความที่เราสนใจนะครับ ก็จะมาถูกเรียบเรียงใหม่ตามชุดคำถามที่เราตั้งไว้นะครับ กลายมาเป็น blog post ให้เราได้เลย ซึ่ง structure ของการเขียนบล็อกของเขาก็ค่อนข้างดีมากๆ เราก็สามารถไปกด modify review ให้เป็นสไตล์ blog post ที่เราต้องการนะครับ หรือแก้คำบางคำให้เป็นคำของเราเอง เป็นการใช้ second brain ของเรานะครับ ในการช่วยกันสร้าง output กับ AI ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมไม่ได้ลองให้ดูก็คือ Meeting นะครับ ถ้าเราใช้ Zoom อยู่เนาะ เรา add account Zoom เข้าไป เราเปิด Meeting มันจะบันทึกการประชุมให้อัตโนมัติ และเราก็ยังสามารถตั้งคำถามมันในหน้า Assistant เพื่อถามทุกอย่างหรือให้มันสรุปการประชุม กี่ครั้งก็ได้ เพราะมันจำข้อมูลของเราเอาไว้หมด อ่ะ แล้วมันจำอะไรเราไว้บ้างนะครับ เนี่ยถ้าอยากดูโหมด Explore นะครับ เข้ามาดูจะเห็นเลยว่าเราดูวิดีโออะไรไปบ้าง Article ไหนที่เราอ่านไปบ้าง PDF ไหนที่เราเปิดไปบ้าง Spreadsheet Product Presentation Google Drive หรือเว็บไซต์ไหนที่เราเปิดบ่อยๆ บ้าง มันจะสรุปพฤติกรรมของเรา ไฟล์ที่เราเข้าไปดูออกมาเป็นแบบนี้ให้ น่ากลัวอยู่หน่อยๆ แต่ทำให้เราสามารถ recall ข้อมูล จัดเก็บข้อมูลที่สมองของเราคงไม่สามารถจัดเก็บแบบนี้ได้ให้กับเรา แต่กลายเป็น second brain ที่เราจะถามอะไร เขาก็สามารถตอบให้เราได้ในทันที Heyday ดีขนาดนี้ครับ ใช้ฟรี 14 วันนะครับ และก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง privacy ครับ เพราะข้อมูลทั้งหมดจะถูก encrypt เก็บไว้ มีแค่เราเท่านั้นที่ดูได้ บริษัทของเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงไฟล์ของพวกเราได้ แล้วก็ถูกรีวิว security by Google และ Zoom เรียบร้อยแล้ว เรายังสามารถ delete data ได้ตลอดเวลา แล้วถ้าจบการ trial แล้วเราไม่อยากจ่ายเงินเพิ่ม มันจะลบอัตโนมัติ ดีขนาดนี้ครับ เป็นโปรแกรมในฝันของผมเลยเอาจริงๆ แต่ราคาครับไม่ใช่ราคาในฝันจริงๆ เดือนละ 40 เหรียญแพงมาก แพงที่สุดตั้งแต่เห็นแอปพลิเคชันแบบ end user ตั้งราคามาเลยนะครับ ถ้า annual จะประมาณ 299 เหรียญต่อ 1 ปี ลดไป 35%เนาะ ก็คือ 10,000 บาท บอกว่าเหมาะกับใครเนี่ย เหมาะกับคนที่ประชุมเยอะๆ meeting note เยอะๆ แล้วต้องเขียนบางอย่างออกมาจาก meeting หรือจากข้อมูลที่มี research เยอะๆ นะครับ ต้องการ knowledge base เยอะๆ แล้วสามารถอ่านเอกสารทั้งหมดได้เนาะและแม้ว่า Copilot ของ Microsoft จะทำได้ Google Duet จะทำได้ แต่ชีวิตมนุษย์จริงๆอย่างพวกเราใช้หลายตัวและหลาย tool มากๆ ซึ่งพวกนั้นเชื่อมกันไม่ได้ Heyday นะครับถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อันนี้เลย แค่ราคานี้แหละครับที่เลือกกลุ่มเป้าหมายมากๆว่าถ้าใครมี use case แบบนี้จริงๆ เราคิดว่าการเก็บข้อมูลทั้งหมดในชีวิตของเราในโลกอินเทอร์เน็ต คุ้มค่าและเราสามารถ search ตอนไหนก็ได้ มันคุ้มค่าจริงๆ 10,000 บาทต่อปีก็อาจจะไม่ได้แพงไป ใครอยากมี AI เป็นสมองที่ 2 ของคุณที่ทำให้คุณค้นหาข้อมูลได้ตลอดเวลาไปลองใช้กันได้เลยครับกับ Heyday.